สุขสันต์วันเกิดนะบีม
ขอบคุณนะคะพี่มิ้ว
บีม นี่แฟนแกเหรอ
กลิ่นคนงานก่อสร้างจนๆแบบแก มันเหม็นเตะจมูกฉันจนจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
คุณเธอทำอะไรอ่ะ
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
นั่นสิ ของโปรดฉันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ฉันรู้ว่าเป็นของโปรดของพวกเธอก็เลยสั่งมาให้ไง
โหบีม เธอนี่รู้ใจพวกเราไปซะหมดเลยนะ
ใช่ ไม่เสียแรงที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปี ทั้งสวยทั้งรวย perfect สุดๆไปเลยเพื่อนฉัน
จ้าจ้าเลิกหยอดสักที มามามากินกันเถอะ ฉันหิวแล้ว
ได้ ยกตัดเค้กกับเจ้าของวันเกิดสิ
จ้ารู้แล้วจ้า
หูยน่ากิน
นี่จ้าสำหรับเจ้าของวันเกิด
ขอบใจจ้า
จ้า
ยกตัดให้ฉันด้วย
จ้า
หืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ร้านเค้กร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะ ฉันสั่งล่วงหน้าตั้งหลายเดือน
ขอบใจนะเพื่อน
แหม ฉันต้องห่างละที่ต้องขอบใจแก ที่ให้พวกฉันสองคนเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์บริษัทแกอะ
ใช่ ถ้าไม่ได้แกช่วยนะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าฉันสองคนจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
จ้า
เออ แล้วแฟนเธอล่ะ ไม่มาด้วยเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เลิกกันแล้วอะ
ปากเสีย
ไม่ ยังไม่ได้เลิก
เอ้าแล้วแฟนแกอยู่ไหนอะ
นั่นสิ ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแฟนแกจะหล่อขนาดไหน
เออ
บีม ขอโทษนะที่มาช้า
ไม่เป็นไรค่ะพี่มิ้ว
นี่พี่ซื้อเค้กมาด้วยนะ สุขสันต์วันเกิดนะบีม
ขอบคุณนะคะพี่มิ้ว หูยน่ากินมากเลย มามามานั่งด้วยกันเร็ว
จ้า
นี่นี่นั่งนี่เลย
บีม นี่แฟนแกเหรอ
อ๋อ ลืมแนะนำเลย พี่มิ้ว นี่หยกเดี่ยว เพื่อนที่บีมเคยเล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อ ยินดีที่รู้จักนะครับ
แล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
พอดีผมเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็เลยยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุด
เพิ่งเลิกงาน
เพิ่งเลิกงาน อย่าบอกนะว่า
ผมทำงานก่อสร้างมาครับ
ฮะ
ฮะ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ใช่ครับ
นี่บีม ฉันถามจริงเหอะ เธอคิดยังไงของเธอ เป็นถึงเจ้าของธุรกิจ แต่มีแฟนเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยนะ
ก็ไม่เห็นต้องคิดอะไรเลยนี่ ฉันกับแฟนก็ไม่ได้ไปขอใครกินสักหน่อย
แล้วทำไมเธอไม่ให้แฟนมาทำงานกับเธอล่ะ จะได้ไม่ต้องทำอะไรที่มัน แบบเนี้ย
ฉันชวนแล้ว แต่พี่มิวเขาไม่อยากทำ
โธ่ มีโอกาสดีๆ แต่ดันใฝ่ต่ำ
จริง
นี่พวกเธอเลิกล้อเล่นกันได้แล้วนะ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ พี่มิ้วบีไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวบีมา
จ้ะ
อุ๊ย เดี๋ยว เธอได้กลิ่นอะไรเหม็นๆแถวนี้ไหมอะ
เออ จริงด้วย กลิ่นมันเหม็นมากเลยนะเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อี ตรงนี้เลยโยกชัดเลยเนี่ย
นี่พวกคุณหมายถึงผมเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ กลิ่นคนงานก่อสร้างจนๆแบบแก มันเหม็นเตะจมูกฉันจนจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
ฉันถามจริงๆเถอะ แกอนาถาแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วพวกคุณ นิสัยต่ำตมแบบนี้มันน่าจะเกิดหรือเปล่าล่ะครับ
แก ไอ้กระจอก ไอ้คนไม่มีค่า ของทุกอย่างของแกมันก็ไร้ค่า
ใช่ รวมถึงไอ้เค้กเน่าๆนี่ด้วย
คุณเธอทำอะไรอ่ะ
บีม
บีม เออ ก็ฉันไม่อยากให้เธอกินเค้กราคาถูกๆไร้คุณภาพแบบนี้นี่
ใช่ โดยเฉพาะของที่มาจากคนงานก่อสร้างแบบเนี้ย เธออย่าไปให้ค่ามันเลย
จำใส่หัวของพวกเธอไว้นะ ของทุกอย่างที่เป็นของแฟนฉัน มันมีค่าเสมอ อ๋อ อันที่จริง แฟนฉันไม่ต้องไปทำงานก่อสร้างก็ได้ แต่ที่เขาต้องไปทำเพราะเพื่อนเขาหาคนงานไม่ได้ แฟนฉันก็เลยต้องไปช่วย แล้วพวกเธอรู้อะไรไหม ธุรกิจที่ฉันเป็นเจ้าของอยู่ทุกวันนี้ ฉันกับพี่มิ้วร่วมกันสร้างขึ้นมา แล้วพี่มิ้วก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจของฉันด้วย
จริงเหรอเนี่ย
บีม พี่มิวหยกขอโทษนะคะหยกไม่รู้จริงๆว่าพี่เป็นหุ้นส่วนด้วย
ใช่ครับ ผมขอโทษ ผมรู้เท่าไม่ถึงการจริง
นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า เพื่อนกินห่างง่าย เพื่อนเลวต้องอยู่ห่างๆ พวกเธอสองคน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกเธอ
ๆบีมฟังพวกเราก่อนนะ
ใช่บีมพวกเราเป็นเพื่อนรักกันนะ
ออกไป
บีม เค้กเละหมดแล้วอ่ะ
เล็กก็กินได้นะ อร่อยด้วย
เฮ้ยจริงเหรอบีม
จริงสิ มา ลองชิมดู
หืมจริงด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไป